พอเป็นผู้ปกครองที่กำลังจะเตรียมน้องสอบเข้าโรงเรียนด้วยเนี่ย มันจะมีความ กังวลอยู่ 2 ระดับเลยเนาะ <laughs> ก็คือระดับม.4 ก่อน อันที่ 1 เอ๊ะ ที่ไหนกันแน่นะ ที่เป็นแพลตฟอร์ม ผมเรียก วิชาชั้นม.4 เนี่ยก็คือแพลตฟอร์ม นะครับ ว่าเรากำลังเลือกแพลตฟอร์มอันไหนอยู่ นะครับ ไม่ได้เลือกโรงเรียนนะ เลือกแพลตฟอร์ม นะครับ แล้วก็แพลตฟอร์มนั้นเนี่ยมันเอื้ออำนวยกับการที่จะสอบเข้าในมหาวิทยาลัยของน้องหรือเปล่านะ สำคัญมากเลยนะครับ เพราะว่าอะไร เพราะว่า หลาย ๆ โรงเรียนเนี่ย เก่งแค่ไหน เกรดก็ไม่สวย <laughs> น่าจะรู้อยู่ <laughs> โรงเรียนไหนนะครับ เก่งแค่ไหนเกรดก็ไม่สวย แล้วก็โปรไฟล์ก็คือ ไม่สามารถยื่นรอบ port ได้ดี เพราะว่าติด unqualified เรื่องเกรด นะครับ มันแปลว่าแต่ว่าเขาก็ยังสอบเข้าในโรงเรียนที่เป็นกลุ่มกสพทได้เยอะที่สุดอยู่ดี นะครับ เพราะว่าอะไร เพราะว่าเขาใช้ academic มากลบมัน นะครับ ลักษณะนี้ แต่หลาย ๆ โรงเรียนก็เป็นแพลตฟอร์มที่ดีในการยื่น portfolio เพราะว่าทุกอย่างถูก implement เข้าไปในตัววิธีการเรียนของเขาเลย อย่างเช่นกลุ่มโรงเรียนวิทยาศาสตร์ ถูกไหมครับ ที่เตรียมเรื่องของตัว academic เยอะมากเลย เป็น academic ส่งน้องไปตอบคำถามทางวิชาการทำเรื่องของตัววิจัยทำเรื่องของตัว ที่มันเกี่ยวข้องกับ portfolio ทางด้านวิชาการ เนาะมันก็แพลตฟอร์มที่ดี นะครับ